ฮัลโหลสวัสดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่เกม Jump Showdown กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เกมเขาก็อัปเดตใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อัปเดตมานานแล้วมั้งประมาณ 3-4 วันแล้วมั้งครับ คือจริงๆตอนแรกเนี่ยกูกะจะดองเกมนี้เอาไว้ยาวๆเลยนะ แล้วค่อยมาทำทีเดียวตอนที่ตัวละครที่ผมเล็งไว้อยู่เนี่ยมัน skill มาครบแล้วนะครับ อย่างตัวละครเดวิดนะที่ผมเองก็เล็งเอาไว้อยู่นะฮะ แต่บังเอิญผมดันมาเล่นก่อนไงแล้วเห็นโหมดมันเท่ชิบหายเลยเชี่ยเฮ้ยโหมดโคตรเท่เลยเนาะแม่งระดับนาโอยะจากจื้อสึชาลินกันน่ะเพราะงั้นไม่ได้นะในคลิปนี้ผมขอมารีวิวเดวิดก่อนแล้วกันนะครับ มาก่อนอื่นแอนิเมชันทุกอย่างของเดวิดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวละครหมัดทั่วไปนะครับ ส่วน M1 นะ M1 นะครับ 1 2 3 4 ต่อยเหมือนเดิมนะครับ4 hit knockback เนาะฮิตสุดท้ายก็เป็นยิงปืนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมานะ แต่ตอนนี้เขามีอันนี้แล้วนะครับ มี wall combo แล้วนะ วิธีการทำก็เหมือนกับเกมแนว Battlegrounds ทั่วไปครับ ต่อยแล้วก็กด dash นะครับ เนี่ยต่อยแล้วกด dash นะ อ่าฮะอัดกำแพงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ damage 10%เนาะ ส่วน passive นะครับ passive ของเดวิดเนี่ย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ มันคือซันเดวิดฮานนะครับ วิธีใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเนี่ยทำ damage ก่อนนะ จาก skill หรือว่าจาก M1 ก็ได้นะครับ เนี่ยต่อยต่อยแล้วก็กดตัว R นะครับ มันจะเป็นการใช้ซันเดวิดฮานนะ ซึ่งความสามารถของซันเดวิดฮานเนี่ย มันจะเป็นการทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้คู่ต่อสู้ที่โดนซันเดวิดฮานใส่เนี่ยติด stun นะครับ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราใช้นานเกินไปเราจะเป็นบ้านะครับ เนี่ยป่ะมันก็จะเป็นบ้าแบบนี้นะครับผม ซึ่งตอนที่เราเป็นบ้าอยู่เนี่ยเราจะติด stun นะฮะไม่สามารถบล็อกได้เนาะแล้วคู่ต่อสู้ก็สามารถมาต่อยเราได้เลยนะครับแต่ว่าซันเดวิดฮานเนี่ยมันโกงมากเลยนะมันโกงอยู่ที่ตอนที่เราใช้ซันเดวิดฮานอยู่เนี่ยเราจะเป็น iframe ตลอดเลยนะครับคือคู่ต่อสู้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถทำ damage ใส่เราได้นะเป็น iframe ระยะยาวนะก็ถือว่าโกงอยู่นะโอเค รูปแบบการ M1 แล้วก็ passive ของเดวิดก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่เพิ่มมาใหม่นะ skill ของเดวิดตอนนี้มันมีทั้งหมด 8 ท่าเลยนะครับ คือทุกท่าเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกับซันเดวิดฮานได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอรีวิว skill ปกติให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยมารีวิว skill ซันเดวิดฮานเนาะ มา skill ปกตินะครับ skill ที่ 1 นะ อ่าฮะ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการวิ่งเข้าไปกระแทกไหล่คู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้โดนเนี่ยเขาก็จะกระเด็นออกไปข้างหน้านะครับ เนี่ยกระเด็นออกไปเนาะ แล้วก็โดน damage ไปอีก8 damage นะครับ ท่านี้เนี่ยบล็อกได้นะ แล้วก็ไม่มีท่าปิดคิวนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่ 2 นะ นี่ skill ที่ 2 จะเป็นการยิงระเบิดออกไปข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ย มันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback ออกไปนะ แล้วก็ทำ damage อีก 13 damage เลยนะครับ skill ที่2เนี่ยบล็อกไม่ได้นะ แล้วก็ไม่มีท่าปิดคิวนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่ 3 นะ นี่ skill ที่ 3 จะเป็นการวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เตะคู่ต่อสู้นะครับ จากนั้นก็จะยิงปืนใส่คู่ต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายิงปืนโดนคู่ต่อสู้เนี่ย ตัวของเรามันก็จะหมุนตามไปต่อยคู่ต่อสู้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เนี่ยยิงโดนปุ๊บก็จะหมุนตามไปต่อยเนาะ แล้วก็ dash มาต่อยต่อได้นะครับ แต่ถ้าเชี่ยเนี่ยใช้โคตรยากนะผมบอกตรงๆ คือขนาดผมนี่เป็น rank silver ว่ะแล้วเล่นก็ยังยิงไม่โดน มันยิงยากจริงเว้ยตอนเล่นจริงๆอะผมก็ไม่รู้ว่าผมอาจจะกากเองมั้งเพราะว่าเวลาเราต่อยโดนคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบตามไป 100% ขนาดนั้นนะครับคือกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีวะไอ้เชี่ยเอาเป็นว่ามันยิงยากแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรายิงโดนเนี่ยเราก็จะต่อ combo ได้นะครับก็ถือว่าเป็นท่าดีๆอยู่นะส่วน damage skill 3นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้โดนทุก hit นะ damage มันจะประมาณ13 damage นะครับแต่ว่าบล็อกได้ทุก hit นะครับ skill นี้ เนี่ยบล็อกได้ทุกฮิตเลยนะครับทั้งฮิตต่อยแล้วก็ฮิตยิงเนาะส่วนต่อมาจะเป็น skill ที่4นะครับ skill ที่4ของเดวิดเนี่ยมันเป็น skill counter นะครับ นี่ อ๋อ นี่ตอนเราเคาน์เตอร์มันก็จะเคาน์เตอร์อย่างนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ใช้ซานเดวิทานนะซึ่งซานเดวิทานของไอ้เคาน์เตอร์เนี่ยมันจะไม่ทำให้เราเป็นบ้านะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะ เนี่ยป้าผมไม่เป็นบ้านะครับเคาน์เตอร์ของไอ้ skill 4อะแถมเคาน์เตอร์ skill 4เนี่ย end lag โคตรน้อยด้วยนะครับเนี่ยป้ามันแทบไม่มี end lag เลยต่างหากไอ้เหี้ย เนี่ย end lag มันน้อยมากนะครับตัวอื่นเนี่ย end lag มันเยอะนะแต่ตัวนี้ end lag น้อยมากนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้ทำ end lag หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ end lag น้อยมากท่า4อะแต่ก็นั่นแหละ skill 4ไม่ได้ทำ damage นะครับเป็นแค่เคาน์เตอร์เข้าหลังคู่ต่อสู้เฉยๆแล้วก็ต่อ combo ได้นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะ skill ทั้งหมดแบบปกติก็ประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็น skill ซันเดวิทานนะวิธีการใช้งาน skill ซันเดวิทานเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะให้เราใช้ซันเดวิทานบวก skill ปกตินะครับเนี่ยอย่าง skill 1นะต่อยต่อยต่อยกด R นะครับแล้วก็กด skill 1นี่ skill 1ของซันเดวิทานเนี่ยมันจะเป็นการใช้ไหล่กระแทกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย knockback ใกล้ขึ้นนะครับ เนี่ย knockback ใกล้ขึ้นเนาะเราสามารถได้ไปต่อยต่ออย่างนี้ได้เลยนะครับมันทูนะตะกี้ทำไมไม่สีแดงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันต่อได้นะครับท่าหนึ่งอะ damage skill 1ซันเดวิทานเนี่ยประมาณ8 damage เหมือนกันเลยนะครับเป็น skill ที่บล็อกไม่ได้เนาะแล้วก็เป็น skill ที่ต่อ combo ได้นะครับต่อมาจะเป็น skill ที่2แบบซันเดวิทานนะวิธีใช้งานก็เหมือนเดิมเลยครับให้เราใช้ซันเดวิทานก่อนแล้วค่อยกด skill 2เนาะ เนี่ยใช้ซันเดวิทานก่อนกด skill 2นะครับ นี่ skill 2ซันเดวิทานเนี่ยมันจะเป็นการหมุนตัวแล้วก็ยิงระเบิดใส่คู่ต่อสู้นะครับ skill นี้ damage แค่5 damage นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือต่อ combo ได้นะครับแล้วก็เป็น skill ที่บล็อกไม่ได้นะครับต่อมาจะเป็น skill ที่3นะครับ skill ที่3นะ นี่ skill ที่3เนี่ยกดแล้วมันจะเป็นการยิงปืนใส่คู่ต่อสู้นะครับ damage เนี่ย5 damage เองนะแต่ท่านี้เนี่ยมันต่อ combo ได้นะครับเออมัน skill ที่ต่อ combo ได้อีกแล้วนะแต่ต่อยากนิดนึงนะครับท่า3เพราะว่า stun มันน้อยนะครับท่านี้แต่ว่า skill 3แบบซันเดวิทาเนี่ย cooldown มันก็น้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคุณดูนะ ยิงปั๊บปั๊บปั๊บ ออกเห็นปะ skill cooldown ประมาณ3วิเองนะครับใช้เสร็จปุ๊บใช้ skill เช่นนี้ต่อได้เลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าคนเล่นแม่นๆเนี่ยผมบอกว่าเล่นตัวเช่นนี้ combo โคตรโกงเลยนะไอ้เหี้ยเผื่อๆว่าอาจจะมี one shot combo หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ combo ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเพราะกูยิงปืนไม่ค่อยโดนนี่อ่ะต่อมาจะเป็น skill ที่4นะครับ skill ที่4นะ นี่ skill ที่4มันก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการต่อยคู่ต่อสู้เนาะ damage เนี่ยประมาณ14 damage นะครับเป็น skill ที่บล็อกได้นะเอาโอเค skill ทั้งหมดของเดวิดในร่างปกติก็ประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็น Awake นะซึ่งผมบอกเลยว่า Awake ของเดวิดเนี่ยโคตรเท่เลยอะดูนะดูนะ Awake นะครับ นี่ เนี่ยเอาไว้มันจะเป็นการโทรหาใครสักคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มันจะมีของของอาราสกามาส่งของไอ้เหี้ยไอ้มันใช่เหรอวะน้องไม่ได้เรียกอาราสกามันมาส่งของให้เดวิดหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเดวิดมันกำลังสู้กับอาราสกาอยู่หรอว่าทำไมมันไม่เป็นหุ่นของอาราสกาผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้จนจบนะครับแต่ว่าวิธีการแปลงร่างของเดวิดเนี่ยเราต้องรอกล่องเนี่ยออกมาก่อนนะครับพอกล่องมาปุ๊บเราต้องกดตัว E ขึ้นหุ่นยนต์นะครับมันถึงจะเป็นการแปลงร่างนะถ้าเกิดว่าเราไม่กดเนี่ยเราก็จะไม่แปลงร่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดของเขานะ ไอ้ซึ่งโคตรเท่เลยผมก็ชอบคอนเซปต์เลยว่ะโทรหาอาราสกะเพื่อให้มาส่งของเว้ยนี่ไงวิธีการจะสู้อาราสกะก็ต้องเอาหุ่นจากอาราสกะมาสู้กับอาราสกะอีกทีวะเดี๋ยวอันนี้ผมเพิ่งรู้เว้ยเนี่ยส่วนแอนิเมชันแปลงร่างนะครับอย่างที่บอกต้องกดตัว E ขึ้นไปนะครับนี่ เย้ยเนี่ยเอาเว้ยเดี๋ยวนะอนิเมชันไม่ใช่ <laughs> โมเดลของเดวิดมันจะทำให้เราไม่มีแขนไม่มีขาแต่ว่าชุดผมมันเป็นชุดแบบไอ้นี่มันก็เลยยังมีไอ้นี่อยู่นะแต่จริงๆแขนผมหายไปแล้วนะซึ่งในร่างโหมดของเดวิดเนี่ยมันจะวิ่งไม่ได้นะครับส่วนแอนิเมชันนะครับอย่างแรกเลยจะเป็นแอนิเมชันเดินนะ นี่มันก็จะเดินแบบนี้นะครับ นี่เดินแบบนี้นะวิ่งไม่ได้นะครับกดวิ่งไม่ได้นะเดวิดในร่างโหมดวิ่งไม่ได้นะครับต่อยไม่ได้ด้วยนะอันนี้ผมว่าเขาน่าจะยังทำแอนิเมชันไม่เสร็จนะไอ้พวก M1 นะเพราะว่ามันยังต่อยไม่ได้เลยนะครับสิ่งที่เรามีในร่างโหมดเนี่ยคือ dash นะฮะเราสามารถ dash ได้รัวๆนะครับ dash ได้ประมาณ3ครั้งมั้ง1 2 3 dash ได้3ครั้งนะครับแล้วก็ dash ค่อนข้างที่จะไกลนะส่วน skill ตอนนี้ก็มีแค่2 skill นะครับก็คือ skill ที่1กับ skill R เนาะแล้วก็เดวิดในร่างโหมดเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะครับคือถ้าเกิดว่าโหมดเราหมดเนี่ยตัวเราจะตายเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโหมดเราหมดเราก็จะตายนะครับดูนะ ไม่ได้เดวิดไอ้ยื้ยตัวระเบิดตายเลยน้องคือถ้าเกิดว่าโหมดระเบิดเนี่ยตัวของเรามันก็จะระเบิดนะแล้วเราก็จะตายเลยเนาะอันนี้ก็เป็นโหมดของ David Martinez นะครับแต่ว่าโหมดของเดวิดเนี่ยเก็บค่อนข้างที่จะเร็วนะเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับส่วนต่อมาจะเป็น skill ของเดวิดนะฮะ <laughs> ลองมาส่งของอะไรโคตรชอบเลยว่ะไอ้เหี้ยใครเป็นคนคิดวะเฮ้ยนี่ผมถามเป็นความรู้จริงๆนะในเรื่องเขาเอาหุ่นของอาราสกะมาสู้อย่างนี้จริงๆเหรอวะผมไม่ได้ดูอนิเมะดิกูไม่อยากจะดูเลยตรงๆนะผมรู้จากจบมาแล้วมันก็น่าจะไอ้นี่นะครับมันนั่นแหละใช่ไหมอยากจะ spoil นะไปดูเอาเองนะฮะไม่สนุกอยู่นะครับเรื่องนี้ช่างมันฮะมาเดี๋ยวเรามาดู <laughs> skill ด้วยเดี๋ยวพูดตรงๆโมเดลเขาสวยนะต้องรอเขาทำไอ้นี่ skill มาเสร็จก่อนนะอยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไงนะมันน่าจะมี M1 แหละมันถ้าไม่มีมันก็ค่อนข้างที่จะประหลาดนะครับมีแขนไม่ทำไมถึงไม่มี M1 เนี่ยมา skill นะครับ skill ที่1นะครับ นี่ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการบินไปข้างหน้านะครับซึ่งเราสามารถควบคุมได้นะพอบินไปถึงระยะมันเนี่ยมันก็จะทิ้งตัวลงมานะครับ นี่บินปุ๊บ เราสามารถควบคุมแบบนี้ได้นะครับพอถึงระยะมันก็จะทิ้งตัวลงมาอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนโดนเนี่ยมันก็จะโดน damage ไป25 damage แล้วก็โดน knockback เนาะซึ่งท่านี้เนี่ย skill หนึ่งเนี่ยบล็อกไม่ได้นะครับผมไม่มีท่าปิด Q ด้วยนะ นี่บล็อกไม่ได้ไม่มีท่าปิดคิวนะครับส่วน skill R นะครับ skill R มันใช้ได้2ครั้งนะซึ่งความสามารถของมันเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มโหมดให้เรานะครับเนี่ยกดแล้วก็จะเพิ่มโหมดให้เรานะใช้ได้2ครั้งนะครับตะกี้ผมใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับมันก็เลยใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะอ่ะก็นั่นแหละครับ skill R ก็แค่เพิ่มโหมดเนาะหลักๆมันก็มีอยู่ท่าโจมตีอยู่แค่ท่าเดียวครับเป็น skill 1นะครับ นี่ skill 1แถมบังคับใช้ไม่ได้ด้วยนะครับมันลงมาเองอะนะท่านี้นั่นแหละฮะโหมดของ David Martinez ก็ประมาณนี้นะครับผมแต่โมเดลเท่มากนะซึ่งก็ต้องรอตัวเต็มมันมาอีกทีนึงอะนะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะแต่ผมค่อนข้างที่จะชอบโคตรเท่เลยเหี้ย ยุ้ยเดวิดเล่าจริงไอ้น้องนั่นแหละเราไป PVP ดีกว่าเว้ย
A few moments later.
ในคลิปนี้ผมว่าผมน่าจะต้องเปิดมั่วนะเพราะถ้าเกิดว่าผมไม่เปิดมั่วเนี่ยผมก็คงจะไม่เจอคนต่อยด้วยนะครับมันไม่เหมือนใน rank อะนะถึงกูจะกลัวแต่กูคงต้องเปิดมั่วแล้วว่ะเพื่อนเยี่ยมมากเลยน้องเอาแล้วกูทำเหี้ยกูเนี่ย what the fuck แล้วเข้ามารับทำไมวะเฮ้ย อ๋อแล้วหลุด combo ด้วยเรียบร้อยนะน้องอย่างงี้ ต่อยไม่โดนเรียบร้อยมันไม่รีเว้ย คือโอ้โหชิบหายต่อยไม่โดนไอสัตว์ combo what the fuck อะไรวะ combo มีแค่นี้เองเหรอแล้วทำอะไรดิเพื่อนเฮ้ยดู ซันเดวิดทานต่อ combo ได้น้องเรียบร้อยฝันดีครับเพื่อน ผมบอกเลย combo โคตรโกงไอ้เหี้ยตัวเชียนี่อ่ะ ได้ออกมานะแล้วก็แดดซ้ำเรียบร้อยจีเจี๊ยบ โดนโอ้โหไม่โดนพลาดนิดเดียวเอาทำอะไรเพื่อนอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิน้อง เอาออกเกม what the fuck มาเชี่ยกูย้ายเซิร์ฟตามเลยตะกี้คนทั้งเซิร์ฟมันมีอยู่7คนนะครับแล้วผมเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาไงคือแบบไอ้เชี่ยทุกคนเขามีคู่อ่ะแต่กูไม่มีคู่อ่ะแม่งเหมือนคนแบบคนโสดอยู่ในดงคนที่มีแฟนไอ้เหี้ยโคตรเขินเลยน้องจะไปต่อยใครก็ไม่กล้าต่อยด้วยนะเดี๋ยวโดนเขาลุมคืนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเซิร์ฟนี่ผมเจอเลยว่าเหยื่อของเรานะครับเดี๋ยวนะอันนี้มันก็เซิร์ฟเดิมนี่หว่าเดี๋ยวไม่รู้เพื่อนเดี๋ยวมึงตายน้องเปิดมั่วเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบด้วย ต่อยไม่โดนนะเชี่ย ฮึบเรียบร้อย ลูก combo โอ้โหอมหลุดจัด โอ้โห หายตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โกโจอ๋อแล้วไม่ต่อ combo เพื่อนว่าแต่เฮล แล้วมันยืนหันหลังให้ผมทำไมวะเฮ้ยไอ้สัตว์ หรือมันทำอะไรเนี่ยโอ้โหเขาทำอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นแล้วก่อนอกกันเนี่ยน้องไอ้นั่นมันกิวกับเมสเหรอโอ้โหแล้วอะไรเนี่ย passive ไม่รู้จักนะไม่ได้รีวิวไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรนะรู้แต่ skill แล้วกูต่อยเขาไม่โดนเลยเฮ้ย เรียบร้อยหลุด combo กูไม่ wall combo ด้วยแต่เขาไม่หลุด combo นะขนาดผมใช้ skill ใส่ก็ไม่หลุด combo นะครับจริงๆตะกี้เขาหลุดส่วนผมได้นะ what the fuck เอาแล้วเคียอะไรเนี่ยโอ้ อ๋อเรียบร้อยไปบล็อก ไม่หลุด combo ใช่ไหมเพื่อน อึ๊บโหเดี๋ยวต้องรอนะครับ ต้องรอแดดเรียบร้อยนี่ไงกดพลาดเว้ยแต่ยังได้ passive อยู่แล้วกูทำเคียอะไรเนี่ย เอ็นแหลกน้อยจัดแล้วโอ้โหไอ้เคียแป๊บนึงนะทำไมกูไปอยู่ข้างหลังเขาแล้วเขายังต่อยกูโดนวะแป๊บนึงผมหลังตรงก่อนนะชัด มาดิเพื่อนกูหลังตรงนะไอ้เชี่ย เฮ้ย เรียบร้อยฝันดีครับน้องอมหลุดใช่ไหมเพื่อน เรียบร้อยตาย combo สุดโกง เอาเรียบร้อยหลุด combo แล้วด้วยเรียบร้อยอย่างนี้ก็ฝันดีครับน้องโอ้โหพลาด ไปเล็กน้อยไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โห เรียบร้อยฝันดีครับน้องมึงตายเลยเพื่อน โคตรเสียดายว่าผมยิงปืนไม่แม่นจริงนะครับขนาดกู rank Silver Valorant กูยังยิงไม่โดน ต้องระดับ Radiant แน่นอนน้องนี่ระดับ Silver Valorant ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยติงตองอยู่ไหมแต่โอ้โหแล้วคนนี้เขาไม่อมหลุดเด้อคนตะกี้โคตรอมหลุดเลยกว่าจะอุด ยังนานเลยน้องเรียบร้อย ฝันดีครับน้องถ้าผมยิงโดนนะถ้าผมยิงโดนเขาตายแล้วนะครับ ถ้าผมยิงโดนคือเขาตายนะครับ ขอร้อง โอ้โหพลาดโอ้ยังได้โอ้โหไม่ได้โอ้โหโดน back flash ด้วยอันนี้มันตัวอะไรเอ็กซ์เลเตอร์ใช่ไหมผมจำได้อยู่สีม่วงๆอย่างนี้นะครับ เอ้าทำอะไรเพื่อนวัดแต่เฮียววัดแต่เฮียวแล้วกูต่อยไม่โดนด้วยได้ไปไกลเกินโอ้โหชิบหายผมตายไปเนี่ย อ๋อทำอะไรวะผมไม่รู้จัก skill ตัวนั้นนะครับไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเจอคนเล่นด้วยอันนี้คือคนแรกเลยที่ผมเจอเนี่ยคนเล่นเนี่ย หลุด combo เอ้ยเขารู้ว่ามันบล็อกได้ชิบหาย เรียบร้อยฝันเดียบน้อง เขาตายละ ไอ้เฮียกูกด R ไม่ติดแต่ไม่เป็นไรมึงตายอยู่ดีเพื่อนไม่ตายแล้วน้องโอ้โหตายแทนวะเนี่ย โอ้โหตายจริงว่ะ ถ้าเขาต่อได้ผมตายแล้วนะครับ แล้วเขาต่อไม่ได้ไงไอ้เฮีย โอ้โหแล้วกูต่อยพลาดกูตาย โอ้โหยังไม่ตาย อ๋อยังไม่ตายจริงไอ้เชี่ย โอ้โหหนึ่งนะ เรียบร้อยฝันดีครับน้อง ฝันดีครับน้องยุ้ย นี่นะคนนี้เขา combo ไม่เก่งไอ้เหี้ยแต่ผมมีโหมดแล้วนะถ้าเกิดว่าคนตะกี้เขาวิ่งมาหาผมนะครับผมก็จะเปิดโหมดใส่เลยนะน้องระวังตัวให้ดีนะเพื่อนโหมดกูนี่กากไอ้ชัด <laughs> ไม่มีคำว่าโกงเลยโคตรกระจอกเลยนะมันมีแค่ท่าเดียวเว้ยเฮ้ยโอ้โหผมต้องทำอย่างนี้ใส่เขากันวะ เรียบร้อย ซันเดย์ไปทานแล้วก็ขึ้นโหมดแล้วไหนโหมดกูเฮ้ยฮัลโหล เอาเฮีย bug เหรอ what the fuck อะไรไม่รู้ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะทำโอ้โห ฮัลโหลแล้วโหมดเอา เชี่ยอะไรเนี่ยน้อง ไม่รู้ว่ากู combo อะไรไอ้เชี่ยอะไรวะมัน bug เหรอหรือมัน in combat แล้วมันขึ้นโหมดไม่ได้หรอโอ้โหอย่างนี้กระจอกนะน้อง คือโอ้โหเชี่ย ไม่รู้ว่ากู combo ก่อนเป็นบ้าด้วย แล้วมึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหแล้วบล็อกไม่โดนด้วยกูตาย ผมตายแต่จำไว้นะครับติด in combat ขึ้นโหมดไม่ได้นะครับ โอ้โหแล้วโอ้โหดีนะมันไอ้เชี่ยหนึ่งนะ ผมว่าผมพูดติดติดขัดเยอะไปแล้วกูหลังตรงก่อนนิดนึง คือตะกี้โหมดมันติด in combat แล้วมันน่าจะแปลงร่างไม่ได้มั้งครับตัวนี้น่าจะใช่นะไม่น่าจะ bug นะผมก็ไม่รู้ว่ะแต่เรียบร้อยน้อง เรียบร้อยฟิล์มโบ เออ เออเออโดน แต่ตวัดไม่โดน โอ้โหเอฟแบ็กแฟตไอ้เหี้ย โอ้โหไม่มีกูไม่มีหลุดหรอตะกี้ทำไมผมได้ไปแล้ววะ เอาอะไรมึงดิเพื่อน โอ้โหสุดยอด ชิบหายผมตายวะ โอ้ยังเว้ยเหลือเลือดอยู่ตีดหนึ่งนะครับยังมีโอกาสที่ผมจะได้สวนน่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยวไม่มีหลุดมึงตาย เออสวย ถ้าไม่มีหลุดมึงตายน้องเออแล้วกูกดตัว R ไม่ติดแต่ไม่เป็นไรแล้วกูต่อยไม่โดนด้วยเชี่ยโอ้โห เฮ้ย เรียบร้อย ไม่โดนด้วยสุดยอดไปเลยกูต่อยข้ามหัวมันในเชี่ยโอ้ เรียบร้อยรอบนี้ก็ตายละ กูกดตัว R ไม่ติดสุดยอดไปเลยเกมไอ้เชี่ยคือผมกดตัว R ไปแล้วทำไมมันไม่ติดอ่ะมันห้ามกดเร็วเกินเหรอวะคือตะเกียบผมกดตัว R แล้วกด1เลยนะครับมันไม่ติดอ่ะ แล้วนั่นอะไรวะเฮีย what the fuck อะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวแอดมินเหรอเอ้ยมันคืออะไรวะ emote ใหม่ หรือไม่น่าใช่แล้วไอ้เชี่ยโอ้โห โอ้ ไอ้สัสมันคือเหี้ยอะไรวะเหี้ย โอ้โหหรือเป็นท่าของตัวใหม่วะไอ้ตัวนี้เหรอแอดเบิร์ดผมไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะมันอาจจะเป็น item มั้งครับเกมนี้เขามี item แปลกๆเยอะมากเลยอ่ะผมยังไม่ได้ลองเล่น item แปลกๆดูเลยนะครับเห็นมี stand มาด้วยนะแต่ยังไม่ได้ไปลองเลยนะยังไม่รู้ด้วยซ้ำมันต้องหายังไงนะครับ stand ไม่แคร์นะขอเล่นเอเดวิดก่อนแล้วมึงใครอีกเนี่ยเพื่อน ขอฆ่าหน่อยขี้แค้นไว้ <laughs> ขี้แค้นไว้น้องต้องฆ่าคืนก่อนชิบหายแล้วอ่ะผมไม่มีคนสู้ด้วยคือ Invisible ตะกี้เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเขาโอ้เขาไปต่อยคนอื่นละแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเอาป่ะเพื่อน แน่แน่วิ่งวนเอาได้นะน้องอย่างนี้หาเรื่องนะน้อง เปิดก่อนได้เปรียบเว้ยหลุด combo หลุดจริงด้วยสุดยอดไปเลย เรียบร้อยฝันดีครับน้องเขาตายแล้วเว้ยถ้าเกิดว่าผมยิงไม่พลาดคือว่าตายนะครับ ขอแค่ผมยิงไม่พลาดด้วยท่า3นะครับ แล้วกูยิงพลาดแล้วไงด้วยท่า2โอ้โหโอ้โหแล้วนี่อะไรอีกเนี่ยเฮ้ยทำไมเกมชี้นี่ AOE skill มันเยอะจังวะกูจะไม่เป็นไรนะเขาโดน damage แรงของกูเหี้ยเรียบร้อย one shot combo ไอ้น้อง โอ้โห ยังได้อยู่เว้ยเชี่ย อ๋อนี่อะไรวะเนี่ย โอ้ยมาเลยเว้ยหมดสุดท้ายแต่ผมชอบโมเดลเกมนี้เขาจริงเว้ยเชี่ย ไอ้มันเท่ยิ่งหายเลยเว้ยลอง skill ดิตรงนั้นน่ะเตรียมสไตล์น้องถ้ากู damage เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วโอ้โหไม่โดนด้วยไม่เป็นไรถ้าผม cooldown เร็วนะครับรอแป๊บนึงเดินเล่นรอนะครับ เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วเนี่ยตายเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหตายไปหนึ่งคนเว้ยเยี่ย เพิ่มโหมด ไปข้างหน้าดีกว่า ฮะแน่หลอกหลอกหลอกโอ้โหไอ้เชี่ยไม่โดนนะระยะมันสั้นเกินจริงๆผมคิดว่ามันควรจะไอ้นี่ได้นะแบบบังคับใช้ได้อะกดหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเราต้องมานั่งเล็งเองนะซึ่งมันเล็งยากอยู่นะแถม damage มันก็ไม่ได้แรงด้วยนะเห็นปะเอออันนี้กูกะเก่งเลยเชี่ยมันจะไม่โดนเลยเฮ้ยแต่ cooldown เร็วอยู่ยังดีอยู่ที่ cooldown มันเร็ว ขอตีหน่อยเพื่อนขอ test damage หน่อยโหมดกูก็มีอยู่แค่ท่าเดียวนะท่าหนึ่ง โดน โอ้โหท่ามี stun นะเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ะมันจะมี stun นะคนที่โดน skill เราเป็นวงกลมอ่ะโอ้โหไอ้เชี่ยคือรีบผมโคตรพันเลยว่ะตอนนี้แต่ช่างมันเถอะมึงทำอะไรนี่เพื่อน พี่ไม่ตายน้องผมไปเลย What the fuck แล้วกูบินไม่ออกกูหนักอะไรฮัลโหลโอ้โห skill สุดโหดของฉัน เดินหนีไปบางกด skill หนึ่งอีกรอบนึงนะครับ ไม่โดนอีกแล้วโอ้กูจะตายเลยเพื่อนเฮ้ยก่อนตายผมใช้ได้อีกครั้งหนึ่งก่อนตายผมใช้ได้อีกครั้งหนึ่งไอ้เหี้ย บินไม่ขึ้นกูตายก่อนไอ้สัสไอ้เหี้ยกูเหี่ยวเลยเหี้ยโหมดกากชิบหายโอ้ ว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นตอนที่เดวิดร่างโหมดเข้ามาเต็มแล้วกันนะครับตัวน่าเล่นอยู่นะตัวนี้แต่ตอนนี้มันมีแค่ท่าเดียวนะก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย